สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆตอนประมาณสิบหกโมงเนาะ วันนี้นุชสิพาทุกคนไปตลาดทุกคนไปตลาด ในบ้านนี่นะบ่ได้ไปจ้าเทื่อตอนเช้าทุกคน แต่ว่ามื้อนี้มีเซอร์ไพรส์มีอ้ายผู้หนึ่งมาหาพร้อมเลยแล้วก็สิพาย่างชมตลาด บ้านนุชนำทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าเป็นไผแล้วก็ไปเบิ่งตลาดเนาะว่าตอนนี้เป็นแนวใดตลาดหน้าฝนเนาะสิเป็นแนวหยังเออสิเป็นแนวใดเนาะสิมีหยังขายได้เดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคน คนตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วทุกคนบ่ได้มาตลาดเช้าแบบตั้งแต่มานะมามาตลาดเช้าแค่เทื่อเดียวเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะตลาดสิเป็นอะไรก็กล้องคือมัวมัวแท้ เขาก็มาเจอแล้วทุกคนมาเจอไอ้สอนแล้วสบายดีไอ้สอน
ไปดิไปดิอ๋อ
เออ ถ่ายสอนเลาะตลาดทุกคน ตอนนี้บรรยากาศแบบครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะนะ ตลาดเช้าในบ้านเนาะ อันนี้ก็คือคนในบ้านนี่แหละรู้จักกันหมดเลยทุกคน คนในบ้านเฮา เอออย่าบอดปี
กี้ไปทำงานอยู่ไทยเนาะ
แม่นแล้ว
อ่าก็คนหลายขนาดเลย
เออกดไลน์ คนหลายขนาดเลยทุกคนนุชก็บ่ได้ค่อยมาเนี่ยเขาจะขายผ้า อ่า บ่ค่อยมาบ่ได้มาเช้าจักเทื่อ อ่าขายผ้า ติบข้าวก็มี นี่ก็มีร้านเสื้อพอกเสื้อผ้านะทางในเนี่ย ขายแนวอยู่แนวกิน ทางนอกก็จะเป็นชาวบ้านขาย เออโอ้ว่าเราจะกินกล้วยเลยมักมี่ อ่าทางนี้บอก เออ เป็นตายาก อันนี้ก็ขายซีนทุกคน อ๋อ หลายหลายโอ้มันมีมีฮอตไก่
เอาบ่เพลงนะได้ดูดน้ำมันซะบ่ได้ปูทิ่ม
อ่า
ทำปูทิ่มไว้ธรรมศาสตร์ทางบ่ขายแพงดอก น้ำมันจนว่า
ซื้อยัง
น้อย
อืมซื้อมาบงมักมี่นะทุกคน มันมีฮอตหวายมักพริก ไม่ได้มาโดน
เบิ่งแน่เบลเบลก็ต้องบอกบอกนะ
จักหน่อไม้อย่างอันนี้นะ หลาย ไปใส่ได้สอง มาลำไยก็มี เออไอสอน
ห้าสิบพัน
<laughs> ไปทุกคนอืมมีฮอตหน่อไม้หน่อไม้มีแบบอันเผาแล้วก็บ่เผาก็มีเอามักบวบอย่างนี้ก็มีเนาะอันนี้หน่อไม้บง อ้าวมีผักอันนี้นะ ผักแหน่ผักเหนืออย่างนะ หน้านี้หน้ามาลำไยเนาะ นะ สิบพันกีบ ซื้ออีหยัง โอ้รู้ว่าหนูจะได้กล้วยด้วยทุกคนผักสะแงงก็มี หน้านี่หน้ามาลำไย สิไร <laughs> อ่าขายไปเลย
เมื่อแม่เมื่อแม่คนตก
สิ ผักไปเลยนะ ผักสะ
เมื่อจะได้มาอุ่น
ผักหอมบ่มัดเท่าเลยเลยนะ
เนี่ยมันบ่มันนะ
อ่าน้ำมันพืชบ้านเจ้านะบ่มีเลย
ใช้ใส่น้ำมัน
เพลิงมันสุดยอด
เอายำฮอดใส่เยอะสอง อืมมีแต่มักลำไยเนาะหน้านี้ หน้านี้หน้ามักลำไย ได้หลาย อันนี้
เท่าไรได้อันนี้นะ
เออ มาลำไย <laughs>
ไปเอ็ด เอ็ด
โอ้ยเทา ไอ้ซอน
เอา
อืมเคยกินบ่
เอาบ่
มันเละจังว่าอยู่นะ
โอเคตรงซื้อให้เนี่ย
เอาบ่เทาเคยกินบ่
เอางามขนาดนั้น
ลาบเทา
เอาไหม
เออ กองเท่าใด
เอาไหมหาใจ
อืม กองเท่าใดนะ
กองเขาเลย
กองละห้าพัน
กองห้าพันกีบ
สอง
เอาไหม
เอาสอง ซื้อเทาทุกคน เคยกิน
เฮ็ดลาบเข้ากินเนาะ
เออ
ห้าพันกีบ
เออผู้สาวดอกไก่จ้ะ อืมหน้านี้หน้ามักลำไยนะ ได้ยังไงได้เทาแล้ว <laughs> แนวกินเออ
กองห้าพันกีบอ๋อ
เนาะ
สองกองสิบพัน
จะหาอยู่ใส่ยามนี้มีสิ
งามขนาดเลย
มีฮอตสั่งหน้านี้น้ำมักพริกเนาะมีแต่มักพริก กับมะลำไยได้หลาย <laughs> หน้านี้หน้ามะลำไย หลายขนาดเลย อืมแตงโมก็หลายทุกคนแต่ว่าบ่รู้ว่าแตงโมให้หรือว่าแตงโมอันใจแดงเนาะ ใจซื้อของ
คนชิมาอะไร
ฝนก็สิตกทุกคน เอา ซื้อพี่สร้าง
คือพี่สั่งซื้อหนึ่ง มาพริกแป้งหนูนี่เนี่ย
<laughs> เอาว่าปีกระต้านี่คำใส่กระทือมาแล้วนะอืมนายมาพริกมาพริกไล่หลาย กระเทียมกระเทียมมักเล่น เล่นมักเล่น โอ้ซื้อมาห้องมาห้อง แต่ ฮะ ซื้ออะไรนะ ซื้อไปเลย
เงินใหญ่มันแล้ว
ลาม <laughs> ขายไปแล้วติดข่าวบ่
ข้าแม่บอกนี้นี่
อืมมีคนรู้จักในบ้านทุกคนห้องเพอนี่นะ
สิบห้าพัน
ห้องเพอ
ตรงแม่หก
ห้องไม่หก
น้อยห้าพันอันนั้นนะ
อืม อืมขายไปแล้วเจ้านะพักนี่บ่
ไอ้ผักนี่ของมือ
อืม
สิบอันนี้นะ
อืม ไป
มันเป็นแม่เป็น
มีฮอดของทุกคน มีฮอดของทุกคน กองไปอันนั้น อืม เอาไปอันนั้น อันเท่าไหร่นั่นเนี่ยนะ สิบห้า
ห้องใส่ปลาก็มีเนี่ย
เออ ติบเขาบางใหญ่ๆ
เก็บเขาก็มีเนาะ
เออหน่วยสิบห้าพันกีบ
หน่วยสิบห้าพันบ่
เออ แต่อยากได้เนาะ
แพง หน่วยสิบห้าพันกีบ
เออ ไป
ของอยู่ของกินหลายเนาะ
ก็ว่าอยากซื้อกล้วย
ตัวเนาะ
เออ อ่าอันนี้ก็ขายซีนทุกคน อืม โอ้จะซื้อกล้วย อ้าวมักแดงให้
เบิ่งมาให้ก่อน
อืมนี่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 หน่อไม้กระแสนหน่อไม้กระแสน ทุกคน
มากหน่อไม้กระแส
อันอันที่โน้ตบูป่าฮะอะจังมัดเท่าใด
โอ้อยู่ที่ก็มีหน่อไม้กระแสเนาะ
มีแหละแต่บ่ค่อยหลายเด้ นี่หมดแล้วนี่
หน่อไม้กระแสเนาะพอมันเอาละไม้กระแสมาเท่าเลยพอ
มัดเท่าใด
มัดสิบพันกีบ
สิบพันกีบโอ้
สิบพัน
พอดีแกง
<laughs> สมัยก่อนซ้ำนี้ฮันบ่ได้ได้เลย
พอดีแกงสิบพันนะ
อืม
บ่พอบ่
<laughs> ปอกแล้วเหลือน้อยได้
โอ้ซื้อเติมซื้อเติมซะ หน่อไม้กระแส
เออ
หน่อไม้กระแสเนาะเป็น
กะยัง
หน่อไม้
เออแล้วได้
โอ้ซื้อมากระแสน
ทงละสาววนั่นน่ะ
สารนั่นนะ สองอันนี้ของเพิ่น มาแต่เช้าพุ่น
เอาฟาน เอาเหล้าบ่
บ่ได้ ชื่อเป็นมา
คอนแคนกับสาน
ว่าอันเขียวๆแคม
คอนแคน
คนแขน
เออ
ก็ได้เจ้า
คอนแคน
อันนี้อันเขียวๆนะค่อนแคนอ๋อ
เออ
แขน
เอาไปแกงบ่
อืม แกงใส่
แมน
แกงก็
ใส่น้ำกันก็ได้ใส่น้ำมันกระแสก็ได้
แกงไข่ปลาเนาะ
แบบได้
เออ
เอาบ่ น้ำไม้กระแซนกระแซน
อืม
รอมันก่อน คอนแคน
มีขายข้าวจี่
ข้าวเผาข้าวอย่างนี้หมดเนาะ
มี
เอาซิหน่อยปลายิงเลย เอาแม่แล้วแล้วสองกอบ
ทางนาขนาดประหยัดวะ <laughs> กล่องละห้าพันไปไหม เถา
มาอีกแล
เออ้
วมันมากับฝนตก
อืมขายข้าวจี่ทุกคน
เด้อ โดยโดย
ไปเลาะต่อทุกคน โอ้ยไม่ได้มาแต่โดนไม่ได้มา เอาง่ายๆไม่ได้มาเลยนะ ตั้งแต่กันนั้นมามักน้ำมักน้ำซื้อมักน้ำก่อน
ไปทางนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไป
ฮะ
ย้ายจะไปทางไหนบ่เห็นเลย
ทำไม
โอ้อันนี้สิบพัน มันน้อยสิบพันตัวใหญ่เนี่ย
จิดอบ่
สาวพัน
เออ
พัน
เอาอันนี้สามสิบ
สิบ
เอ้ยนุชก็เคยคุดได้
เอาไว้จะทงปะ
เคยคุดอยู่ได้
เอาไว้จะทง
บ่คุดเป็นอยู่
บ่เอา
<laughs> คุดอยู่ คุดได้อยู่
น้องนุชเป็นชุด
เออ
ครับ
อ๋อ อันนี้สิบพันบ่ เออจิรอทุกคนที่นุชเคยไปคุด เคยไปคุดอยู่ได้
ชุดเปลี่ยนอยู่เนาะ
กิน ซื้อผักหอมก่อน
เอาไหม
เท่าไหร่นะ อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้เด้
โอ้ตัว
อ่าเด้นะ
หอมหอมป้อมนะมัดห้าพันบ่
เออ อันนี้มาห้าพัน
เอาไหมเอาสองอย่างเลย
อืมผักสะแงะเป็นผักหอมผักสะแงะ
เอาใช่ไง
อืม
คือว่าหอมป้อมมา
อืมเอาไหม
คือกันเนาะ
เอาแต่ตัวนี้แหละ
มัดเดียววะ
เออ
หายใจ
มีนะใบน้อยนะ
อะไรหรอก บอกว่ามีไว้น้อยอยู่
ไป <laughs>
ที่พันบอก
อ่าสิบพันทุกคน
เอายามนี่มันปลูกยากเนาะ
อ่า โอ้มีแต่มักแตง มะนาว น้ำไม่ไล่ มืดแล้ว มีผักสะแงงทุกคน
แตงก็มีเนาะแตง
อืมน้ำไม้กระแสน
แตงให้
แขน อืมอันนี้น้ำไม้บง กองทุกคนกองเท่าใดนะ กองสิบอันนี้มืดแล้วบ่ น้ำไม้ไล่
หนังไล่เนาะ
หมดแล้วโอ้ของแซ่บเลยได้
ไล่กับไม้กระแสน
หมดแล้วเรียบร้อย อันนี้อย่างนะ
ไปหอมมันเนาะ
อันนี้อย่างนะ
ข้ามจอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้เต็คือบ่เคยกิน
ลวกกินปนกับปนกับอะไร
บ่ อ๋อ
หน่อไม้ไผ่
เออทำไมไล่
อะไรเงี้ย พอกลับทางคนปะ
ขายพี่เลย เออ มันต้อง มันมันต้องกินกับอหย่างเนาะเท่านะมันต้องใส่อหย่างวะ
นะ อ๋อมากล้วยปะให้ผู้เฒ่าไปต้อนผู้เฒ่า
เออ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 มากล้วยซื้อมากล้วย เออ
เอาไว้ก่อนนะ
กล้วยอันนั้นกล้วยอหย่างนะ
กล้วยยัง
กล้วยไข่ค่ะนะ
อ๋อ ไปข้างหน้าไป
มันกล้วยเออไปเบิ่งทางหน้าคือว่ามัน
ช่างปีด้านกูจะขายม้วนหัวช่างให้ปิด
อืม อืมหน้านี่หน้ามาลำไย ซื้อยัง ได้เทา <laughs> มาอยู่บ้านโดนเจอคนรู้จักหลายเลยทุกคน ลำไยมีแต่ลำไยเนาะหน้านี้
สีเมืองรถสีเมืองรถ
ใส่กล้วยอะเนาะ